ครม.
ครม.รอลุ้นครม.รอลุ้นเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เหมือนโผจะนิ่งนะแต่จริงแล้วเนี่ย
แล้ว โอ้โห
เรื่องของจริยธรรมเรื่องของคุณสมบัติครั้งนี้
เออ
มันระทึกมากแล้วก็ตรวจกันเข้มมากหลายหน่วยงานเข้ามาตรวจแต่กฤษฎีกาล่ะกฤษฎีกาเป็นองค์กรหลักในการตรวจเนี่ยเขาบอกหลายคนที่มีชื่อชื่ออาจจะหลุดได้นะ
ตอนนี้ถึง ตอนนี้รายชื่อถึงมือกฤษฎีกาแล้ว
มาแล้ว เรียบร้อยหมดแล้ว
ไปตรวจสอบว่าคุณสมบัติขัดจริยธรรมร้ายแรงซื่อสัตย์อันเป็นที่ประจักษ์หรือไม่
ซึ่งวิญญูชนทั่วไปทั้งคุณวีรศักดิ์และคุณบาบันเห็นแล้ว
อ่า
ไม่ใช่คือเห็นด้วย
เห็น <laughs> นี่คุณวีรศักดิ์คุณรู้ไหม
<laughs> คือทราบมาด้วย เป็นไม่ได้คุณบาบันเป็นไม่ได้
คุณรู้ไหม เขาว่ากันว่าครม.รอบเนี้ย
ครับ
ที่รายชื่อที่ส่งไปหนึ่งเขายอมรับกันมาแล้วว่าจำนวนที่ส่งไปเกินกว่าจำนวน
เขาต้องตรวจคุณสมบัติ
อ่าสองเขาว่ากันว่าบางคนที่เสนอไปนะ
เออ
อาจจะตก
อันนั้นแหละก็ตรวจคุณสมบัติไง
ตกคุณสมบัติ
ก็ ก็กฤษฎีกาตรวจอยู่
อ่าอันนี้ครม.ตอนนี้ทุกอย่างนิ่งแล้วเพื่อไทยที่แปรเปลี่ยนมาอย่างยาวนานผกผันกันทุกอย่างตอนนี้สงบจบลงที่แพทองธาร
อ่ะมาไล่ที่ทีละพรรคทีละกระทรวงก่อน
เอา
ภูมิใจไทยเนี่ยส่งเข้าประกวด ชุดเดิม
ชุดเดิม
ผู้เล่นชุดเดิมหมดเลย
อ่าที่เพิ่มเติมคือตรวจสอบจริยธรรม
ลุ้นจะได้ทำอย่างเดียวส่งรายชื่อเดิม
ลุ้น ลุ้นใครลุ้นแรก ลุ้นหนักที่สุดคือชาดา
โอ้นี่
ตกลง จะผ่านคุณสมบัติไหมคดีความทุกอย่างจบ
จบ
จบนะ
คดีความจบไปแล้ว
ว่าด้วยเรื่องเดียวเท่านั้นเอง ตกลง ชาดาเนี่ยเข้าข่ายผู้ทรงอิทธิพล มีจริยธรรมมีมาตรฐานแค่ไหนอันนี้คนที่ตัดสินใจไม่ใช่ใครครับ
ครับ
ไม่ใช่กฤษฎีกาแล้ว
ครับ
ผ่านแต่คนที่ตัดสินใจคือแพทองธาร
เพราะถ้าไม่มีการยื่นขึ้นมาเนี่ยผู้ที่รับผลกระทบโดยตรงเนี่ยก็คือนายกรัฐมนตรีนะ
นะ นายกรัฐมนตรี
บทเรียนกรณีตัวอย่างของคุณเศรษฐาทวีสินมีให้เห็นแล้ว
อ่า
อ่ะพรรคแรกภูมิใจไทยพรรคที่มีเจ็ดสิบเอ็ดเสียงแต่ตอนนี้ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปหนึ่งเสียงเนี่ยเหลือเจ็ดสิบเนี่ยพรรคต่อไปพรรค
อันนี้หนึ่ง จบ อ่ะ พรรครวมไทยสร้างชาติก่อน
รวมไทยสร้างชาติเนี่ยน่า
รวมไทยสร้างชาติทุกอย่างผ่านหมดยกเว้นอยู่เรื่องเดียว
ครับ
เลขาขิง
เลขาขิงก็ต้อง
เอกนัฏพร้อมพันธุ์
เลขาขิงก็ตรวจคุณบัตรเข้มหน่อยถ้าเทียบ
อ่า
อันนั้นหนึ่งหนึ่ง point อีก point หนึ่งคือสลับตำแหน่งสลับคน
เออ
เลขาขิงจะมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
อุตสาหกรรม
แทนรัฐมนตรีเดิมพิมพัตรา
พิมพัตรา รัฐมนตรีปุ้ย
วิชัยดิษฐ์ รัฐมนตรีปุ้ย
อ่า
โอ้นี่อีกหนึ่งตำแหน่งของรวมไทยสร้างชาติคือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
รอบนี้ ได้ทั้งว่ามีทั้งว่าการ
อ่า
และมีทั้งรัฐมนตรีช่วย
ช่วย
โหวตรอบนี้เจ็ดเสือกลาโหมครบ
ครบแน่นะ
ที่ผ่านมาคือโหวตไม่ได้เพราะเหลือหกเสือกลาโหม
และตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย
เออ
หวยไปตกที่บิ๊กเล็ก
บิ๊กเล็ก
ถามว่าบิ๊กเล็กเนี่ย
ณัฐพลนาคพาณิชย์
บิ๊กเล็กเนี่ยคนนอกคนอะไรไม่ใช่ครับในรัฐบาลเศรษฐาทวีสินเนี่ย
อืม
มาเป็นทีมงานของบิ๊กทินอยู่แล้วเป็นเลขาใช่ไหม
เป็นเลขาและที่เป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ที่ ที่ ซึ่งก็อยู่ในโครงอยู่แล้ว
จริงๆแกเป็นรัฐมนตรีแหละ
แล้วมันโทรอยู่แล้วใช่ไหม
เพราะงานกระทรวงกระทรวงกลาโหมทุกเม็ดต้องผ่านบิ๊กเล็กหมด
เพราะฉะนั้นจับตาตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยในโควต้าของรวมไทยสร้างชาติ
บิ๊กเล็กณัฐพลนาคพาณิชย์เนี่ย
หนัก ถูกต้อง
แกเป็นคนตัวเล็กจริงนะ ตัวเล็กนะแต่เป็นคนใหญ่จริงๆนะ
เหรอตัวเล็กใจใหญ่เหรอ
ตัวเล็กแต่ใหญ่สายตรงลุงตู่ลุงตู่เลยล่ะ
นี่เหรอ
เออ
อ๋อแล้วทำงานแล้ว
เป็นเอาเอาเอางี้นะ
แล้วทำงานกับบิ๊กอ้วนได้ไหม
โอ้สบายเลยบิ๊กใหญ่
เหรอ บิ๊กใหญ่
สหายใหญ่เจอสายเล็กผมเล่าให้ฟังงี้นะ
ครับ
พลเอกณัฐพล
หน้าพาณิชย์
ณัฐพลนาคพาณิชย์เนี่ย ตอนเข้าไปในลายห้าเสือนะ ทุกคนคิดหวังว่าท่านน่ะจะเข้าเป็นผบ
ปีน่ะ คือ ตอนนั้นเหรอ
อ่าท่านจะเข้าเป็นผบ
เตรียมไหนนะบิ๊กเล็กนี่
เอ่อพี่เล็กเนี่ยเป็นรุ่นพี่ของณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ด้วย
อ๋อ
คิดว่าน่าจะเข้าทางนั้น
ครับ
ไปตึงคาตึงอยู่ที่รองผบทบ
อืม
รองผบทบนะ
ครับ
เมื่อขึ้นไม่ได้ลุงตู่เลยย้ายโยก
คือส่วนใหญ่แล้ว
กลับมาเป็นสมช
เวลา เวลาเกิดความขัดแย้งในกองทัพเนี่ย
โยกออกหน่วย
หลายๆคนโยกมาอยู่และที่โยกคิดถึงที่สุดคือสมช
อ่า
หลายคนเลยนะนายทหารที่อยู่สมชคือการแก้โจทย์นี้แหละ
แก้โจทย์
คือพอขึ้นไม่ได้ปั๊บออกมา
ออกมา
ไม่นั้นผบทบทำงานยาก
ใช่
ความนะออกมานี้และบิ๊กเล็กบิ๊กเล็กก็เป็นแบบนั้นถูกย้ายมาอยู่เป็นเลขาสมช
ทหาร ทหาร ทหารเขาสั่งเพื่อให้คนเนี่ยระหว่างชีวิตกับชีวิต
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาแคร์เรื่องสิ่งเหล่านี้
และ
โยกออกมาแล้วตอนนี้ลุงตู่ก็ใช้สมชทำงานมาแล้วสุดท้ายใหญ่กว่าผบทบคุณดูดิ
ผล สมชในยุคลุงตู่เนี่ยมันพอดีมันเกิดกับเหตุการณ์โควิด
อืม อืม
ตอนโควิดเนี่ยใช้สมชนำนะ
อืม
เป็นประธานแล้วก็เคลื่อนในการแก้ปัญหาโควิดเนี่ยบิ๊กเล็กโดดเด่นตอนนั้น
โดดเด่น
นะนี่ก็คือ สายตรงคนใกล้ชิดดีกว่าคนใกล้ชิดของลุงตู่มา
คน ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
โอ้โหนี่
นี่สหายใหญ่สหายใหญ่คือใครสหายใหญ่คือภูมิธรรมเวชยชัยตอนไปอยู่ป่า
ใหญ่ ครับ
ใช้ชื่อในนาม
สายใหญ่
สหายใหญ่
สายใหญ่นะ
สหายใหญ่ไม่ธรรมดานะสหายใหญ่ตอนอยู่ป่าเนี่ย
ครับ
เป็นทสส่วนตัวของเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะ
แสดงว่ายิงปืนพอเป็นไหม
ไม่รู้จะพลาดเป้าหรือมือปืนสะอาดหรือเปล่านะ แต่รอบนี้นะ
ที่เขาเรียก
บิ๊กอ้วนใหญ่จริง
นะเพราะโดยโครงสร้างของคุณภูมิธรรมเวชยชัยครั้งนี้ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกลาโหมอย่างเดียวนะจะเป็นรองนายกที่กำกับด้านความมั่นคง
อ่า มั่นคง
และมั่นคงเนี่ยไม่ใช่มั่นคงเฉพาะทหารนะฮะ มีแผนมีกำหนดแล้วว่าจะไปนั่งประธานกตลด้วยนะ
ว่าแทนนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารครับ
โอ้โห นี่นี่วางดีไซน์ไว้แล้วนะออกแบบไปแล้วนะ
โอ้ ลุงอ้วนจะทรงพลัง
โอ้โห
เทียบเท่ากับใครเอางี้แล้วกันเทียบเท่ากับลุงป้อมอ่ะ
ออกแบบตอนลุงป้อมตอนที่
เออ
รัฐบาลลุงตู่ยุคแรกจำได้ไหม
ใช่
ลุงป้อมเป็นรองนายกเนี่ย
อืม
นั่งประธานกตลนะแต่พอปีหกสองลุงป้อมอยากนั่งลุงตู่ไม่ให้นั่งเหรอ
ใช่ เออ
อันนี้ขัดกันนิดหน่อยนะ
ขัดกันนิดหน่อย
แต่ครั้งนี้ประธานกตลไม่ใช่นายกเหมือนตอนยุคเศรษฐาแล้ว
อ่า
จะเป็นลุงอ้วนเหรอ
ลุงสหายอ้วนสหายใหญ่
สายอ้วน บิ๊กอ้วนจะเรียกบิ๊ก
บิ๊กอ้วน
บิ๊กอ้วน
และเอางี้นะ ที่อื่นไม่พูดเอาที่นี่แล้วกันแต่อย่าฟ้องนะ
<laughs> ฟ้องบิ๊ก
สมัยหนึ่งในการเข้าไปนั่งตำแหน่ง
เออ
ประธานกตลและคุมตำรวจเนี่ยคุณรู้ป่ะ
เออ
ว่ากันว่าคนบางคนที่ไปคุมเนี่ย อู้ฟู่เลยเพราะหนึ่งเก้าอี้สามสิบสี่สิบห้าสิบ
อืม
รอบนี้นะคุณคุยคุณทักษิณไม่ใช่เหรอ
เออวันวัน
คุณคุยเองไม่ใช่เหรอคุณทักษิณบอกว่าผมรู้หมดว่าแต่งตั้งแล้วแต่ละคนตำแหน่งตำแหน่งเท่าไหร่เท่าไหร่
ใช่
อย่าให้เกิดแบบนี้
คือตอนนี้ในในวงการตำรวจวงการศรีกากีเขาทราบกันนะไม่รู้ยุคไหนแหละ
อืม อืม อืม
โอ้ผู้แค่ผู้กำกับเนี่ยสี่สิบห้าสิบล้านเลยเหรอ
ใช่
ตำแหน่งนี้นะ
ใช่
ขึ้นผู้กำกับนี่ห้าสิบล้านเลยเหรอ
ใช่พี่วี
มันคือแล้วแต่ว่าไอ้สนสนใหญ่เล็กใช่ไหม
แล้วแต่พื้น พื้นที่แต่ต่ำสุดคือสามสิบ
พื้นที่โอ้โห ต่ำสุดสามสิบล้าน
ใช่
ถามว่าตำรวจเนี่ยเงินเดือนตำรวจเนี่ยเอาสามสิบล้านมาเนี่ยเขาเอามาจากไหนเมื่อสามสิบล้านเขาต้องไป
ก็นี่ไง้บ่อนลอยฟ้าแล้วไปเอามาจากประชาชนนี่ไง
โอ ออนไลน์นะบอลนู้นบอลนี้ ปัญหาก็แบบเชื่อมโยงกันไม่จบไม่สิ้นโอ้
เรื่องตำรวจเรื่องทหารตอนนี้เหนื่อยอีกลุเออผมติดลุงอ้วนอ่ะจะจะไปบิ๊กอ้วน
บิ๊กอ้วนบิ๊กอ้วน
ต้องไปเคลียร์รันเวย์ให้ดีไอ้นี่กลาโหมนะ
เขาประกาศผมตอนนี้ก็คือโผเนี่ยอาจจะมีแล้ว
อ่า
เป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการคนใหม่เดี๋ยวต้องมาแตะอ่ะเดี๋ยวก็มาลงรายละเอียดในเบรกหน้า
อ่า ต่อมา
ต่อมากระทรวงในกระทรวงท่องเที่ยวท่องเที่ยวสนใจท่องเที่ยวโอ้โหเปลี่ยน
ท่องเที่ยวพี่บอยเข้า
นี่เปลี่ยนโฉมหน้าเลยนะ
พี่บอยเข้าเลย
จากอีกรุ่นหนึ่งรุ่นแบบเก๋าอย่าง
รุ่นพี่เสริมศักดิ์
เสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์
พงพาณิชย์
เสร็จแล้วไปพักก่อน
แม่แม่ระเบียบรัฐ นี่เป็นแฟนคลับคุณนะ
อ๋อแฟนกลับเลย
แฟนคลับรายการ
ครับ
รอบนี้กลับไปฟูมฟักพี่เสริมศักดิ์ให้ปึงปังหน่อยนะ
แล้วกลับมาใหม่
แล้วค่อยกลับมาใหม่
เพราะกระทรวงท่องเที่ยวนะก็เปลี่ยนคนเอาเลขาธิการพรรคมานั่งแทน
แล้ว เป็น สรวงเทียนทองครับ
เออ
สรวงเลขาธิการกระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยคนรุ่นใหม่
ใช่
เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเก่า
ครับ
จบอเมริกา
ใช่จะไม่
อ่า
ตอนแรกมีข่าวว่าจะไปนั่งต่างประเทศด้วยซ้ำไป
ใช่
เออแต่ว่าคิดว่าถ้าจะทำซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยนั่งตรงนี้แหละ
นั่งตรงนี้
แล้วก็ อายุใกล้เคียงกับหัวไอ้นายกรัฐมนตรี
คุยภาษาเดียวกัน
คุณภาษาเดียวกันเพราะฉะนั้นเวลาเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย
อืม
กระทรวงท่องเที่ยวและนายกที่เป็นประธานซอฟต์พาวเวอร์แล้วเนี่ยได้ไปด้วยกันนี่คือสูตรที่มาทำไมต้องเลือกสรวงศ์เทียนทอง
อืม เอาละ
กระทรวงต่อไป
ในกระทรวงต่อมา
มาไทยมาไทยมาไทย
เซอร์ไพรส์ที่สุด
มาไทยมาไทยมาไทยรัฐมนตรีช่วย
มหาดไทย
ทำไมต้องธีรัตน์
ประชาธิปัตย์อยากได้มากๆนี่
เออ
นายกชาย
อยากได้
อยากได้มากๆ แต่เพื่อไทยมีวัตถุประสงค์ครับ ว่าต้องการเก้าอี้นี้เพื่อให้คนกทมเนี่ย
เออสสกทม
เข้าไปทำหน้าที่
สสกทมหนึ่งเดียวเนี่ยไปทำหน้าที่เพื่อที่จะยึดฐานเสียงในกทมโอ้โห
รอบนี้นะ เอฟ ซี น้องอิม
น้องอิมอ่ะ
เอฟ ซี น้องอิมคงได้ตีปีกันแน่นอน
เออ
อิมเนี่ยเป็นซุปเปอร์สตาร์
ครับ
อินฟลูเอนเซอร์
สสเพื่อไทยคนเดียวครับสสเพื่อไทยคนเดียว
ตัวฉกาจ ธีรรัตน์สำเร็จวันนี้ครับ
เออนั่นแหละสสเพื่อไทยคนเดียว
จะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
นี่อายุยังน้อยอยู่ใช่ไหม
เอ่อ
ใกล้ๆใกล้ๆนายก
จริงๆอ่ะรอบที่แล้วระหว่างอิมกับน้ำนะ
น้ำก็เรียกน้ำก่อน
อ่าเขาเลือกน้ำ
อ่าเพราะโควต้าโควต้าอีสาน
แต่อิมเนี่ย อ่าอิมเนี่ยคือหนึ่งเดียวที่รอดมาได้
เออ
เล็ดลอดล่างแหจากก้าวไกล
<laughs> แต่ว่า
<laughs> ที่เหลือกวาดหมดเลย
คือกว่าจะเล่นรอดมาได้ต้องนับคะแนนแบบซ้ำอ่ะ
ชนะกันสามร้อย สี่ร้อยคะแนนนะ
โอ้สามชนะกันน้อยมากเพราะเพราะดูสูตรการให้สสเพื่อไทยหนึ่งเดียวเนี่ยไปนั่งรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเพื่อดูแลพื้นที่กทมว่า
น้อยมาก ถูก
จะสำเร็จไม่สำเร็จ
นี่แหละสำเร็จวันนี้
เออเอาแต่
ปัญหาอยู่เรื่องเดียวหนูอิม
ครับ
ทำเป็นหรือเปล่าหนู
เออ
ไอ้นี่เป็นเรื่องหนึ่งนะเพราะหนูอิมยังไม่เคยนะ
อ่ะ อีกกระทรวงหนึ่งกระทรวงพาณิชย์เมื่อบิ๊กอ้วนเนี่ย
โอ้โห
เมื่อบิ๊กอ้วนขยับไปเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเป็นรองนายกความมั่นคงเนี่ย
อืม
กระทรวงพาณิชย์เนี่ยรัฐมนตรีว่าการว่างครับก่อนหน้านี้ก็หาตัวแต่สุดท้ายมาตกที่พี่ชัยคนที่สองครับ
แดงครับ
แดงพี่ชัยครับ
พิชัยนริพพันธ์ว่ากันว่า
มาจากไหน
แซงโค้งสุดท้ายชนิดที่ แซงเข้าป้ายประเภทที่ บิ๊กอ้วนต้องขยับอ่ะ
บิ๊กอ้วนต้องขยับเลยเหรอ
อ่า
บิ๊กอ้วนต้องอยากขยับ
มันแปลได้เรื่องเดียว
ครับ
แปลได้เรื่องเดียว บิ๊กแดงนายแน่มาก นายแน่มาก
<laughs> คือตอนแรกๆเนี่ยบิ๊กแดงบิ๊กแดงเนี่ย บิ๊กแดงพี่ชัยแดงพี่ชัยเนี่ย
อืม
เหมือนจะหลุดจากวงโคจรของเพื่อไทยนะ
หลุดไปสองรอบ
หลุดนะเหมือนจะหลุดนะแต่มาครั้งนี้เหลือเชื่อนะกลับมาปาดหน้าขึ้นมาอีกนะ
เออ นี่ คนอื่นไม่รู้ เอาถามว่า แดงพิชัยนริพพันธ์เนี่ยแบ็คดีมาจากไหน
เออ เออได้ได้ดีมาจากไหน
อ่าแบ็คดีมาจากไหน
ได้ดีมาจากไหน คือการปาดคือคนที่หลุดไปสองสามสมัยแต่แล้วกลับมาได้เนี่ย แบ็คต้องแบบโอ้แน่นมาก
นี่เขาว่ากันว่า แดงนฤทธพันธ์นะมือใหญ่
มือใหญ่เหรอ
มือใหญ่ครับ
คือบิ๊กแดง <laughs> พี่ชัยก็ต้องไปปรับปรุงนะ
อืม
เรื่องของการวางนโยบายทิศทางการวางกรอบเศรษฐกิจและก็ต้องไปคุยกับพี่ชัยพี่ชัยชุนให้ดีนะ
เนี่ย สมัยเดิมเนี่ย
แบ่งแบ่งซีนการเล่นให้ดีนะที่ผมกลัวคือกลัวทิศทาง
ใช่
message การนำเสนอออกไปสู่ public เนี่ย คนจะเข้าใจผิดว่าตกลง
อืม
ต้องฟังใคร
เออ
แดงแดงแดงพี่ชัยต้องต้องอยู่ under ใครเนี่ยรองกำกับ
ไม่รู้
แดงต้องพี่ชัยพี่ชัยชุนดิ
พี่ชัยชุน
อ่า
พี่ชัยชุนกับพี่ชัยแดง
<laughs>
รอบที่แล้วพี่ชัยแดงเนี่ยเป็นรัฐมนตรีได้รับฉายาอะไรมั้ย
ตอนนั้นอยู่พลังงานปะ
ตามพลังงาน
อ๋อ
ไอเดียกระชอก
<laughs> ไอเดียกระจอก
เพราะมีไอเดียเยอะแยะมากมายไอเดียเยอะ
ไอเดียเยอะ แต่ไม่กระฉุด
มา กระชุน
<laughs> มีแต่กระชอก
กระชอก
เพราะนั้นบทเรียนของเป็นรัฐมนตรีมาแล้วเนี่ยกลับมาแก้กระทรวงพาณิชย์เนี่ยสำคัญมากนะ
รอบนี้ทำงานได้ดี อืม
สำคัญในการเอาสินตอนนี้ในช่วงที่ส่งออกเรามีปัญหาต้องทำงานกับต่างประเทศแล้วเรื่องเรื่องภายในเรื่องการค้าเรื่องราคาสินค้า
อ่ะ อืม
เกี่ยวข้องถือว่าเป็นกระทรวงที่ใหญ่มากเพราะคุณพิชัยแดงแบกภาระแต่คนที่ออกจากกระทรวงพาณิชย์ไปอยู่กลาโหมเนี่ยต้องบอกว่าแบกภาระหนักกว่าอีก
หนักกว่าอีก
เพราะ
อ่า
ต้องจัดการเรื่องโผทหารตอนนี้ก็บอกว่าหลาย หน่วยงานนั้นนิ่งแล้ว
อืม
นะหลายกองทัพนิ่งแล้วแต่เขาบอกว่ายังป่วนที่ทรครับ
อืม